อัสสลามุอะลัยกุมครับ กะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็มาพบกันแล้ว <laughs> นะครับวันนี้เรามาพบกันแล้วนะครับนะมาพูดภาษาถิ่นนะครับสตูลนะครับนะภาษาถิ่นจังหวัดสตูลนะครับวันนี้เราก็มาพบกันแล้ว นะครับ วันนี้นะครับเพื่อจะให้พี่น้องนะครับได้ ทำการ ฝึก นะครับในการ พูด ภาษาถิ่นสตูล วันนี้ก็มี คำที่จะให้พี่น้องนั้น ได้ฝึกกัน นะครับ คำมีอยู่ว่า บาดัน อ่านะครับ คำว่าบาดัน บาดันนะครับความหมายของบาดันก็คือ ร่างกาย นะครับ ตัวอย่างเช่น อะไรก็แล้วกันเอ๊ะ
วะอะลัยกุมุสสลาม
เอ๊ะวันนี้ซาวันเล ไม่เห็นหน้าอะไรวันนี้ซาว่าบาดันเงี้ยเลยฮีโร่นี่เลยซาว่าบาดันตำตาชับเด้
อ่าละมึงก็ไม่น้อยกันแน่นอนวันนี้ บวชบวชสาวาบาดันยิดลงใจยินแต่อะไรกับเบอร์
อัลโหล <laughs> ไม่ได้ว่าหรือกินสมบูรณ์เนาะกินสมบูรณ์ ต่อไปนะครับ นะคำต่อไปที่เราจะมาฝึกนะครับในการ พูดนะครับให้ ให้เป็นกันเองนะครับพยายามให้เป็นเหมือนกับคนที่อยู่ในสตูลนะครับคำต่อไปก็คือคำว่า บีมัง นะครับบีมัง นะครับ คำว่าบีมังนะครับมีความหมายว่า เป็นห่วง นะครับเป็นห่วง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แล้วกัน เด บิดไล่วันนี้มันหรือว่ากูตำตายี อ่ายับกี่บีมัง นักเรียนนี้เด้มึงล่ะ
อ่ะเหมือนกันบีมั่งต่างเด็กบีมั่งต่างป้าต่างหมามันเรื่องเรียนออนไลน์นี่แหละนอเที่ยวคือว่าเขาว่าจะให้สื่อโทรศัพท์มั่ง สื่อเน็ตมั่ง ตัวทัดเลยมั่งลาโบลงไลน์คนตารู้ตะกี้เลยบีมั่งตรงนั้นนั่นบีมั่งมังมังเลย
ใช่ใช่ใช่เราบีมั่งคือบางทีเด็กแต่ละคนมันจะอยู่ฐานะมันจะเหมือนกันเนาะ
ใช่นั่นใช่
นะครับตัวนี้ก็คือไม่ว่ากันแล้วก็คือดออาดออา
อ่านั่นแหละใช่
ดออาคือให้มันได้ทุกคนได้มีโอกาสให้เหมือนเหมือนกันเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ คำต่อไปแล้วนะครับนะผ่านมาแล้วสองคำนะครับ คำต่อไปแล้วนะครับคำที่สาม นะครับก็คือ คำว่ากอรัง <laughs> กอรัง ความหมายของคำว่ากอรังก็คือ ไม่คอย นะครับไม่คอย ยกตัวอย่างเช่น ละกัน
อ่ะมันเรือ
แต่ว่าไม่น่าหลายวันนี้อยู่บ้านนานๆมันเบื่อมั้ง
เอาละก็รังแล้ววังนี้ก็รังหลายหลายสิ่ง
มันเบื่อแล้ว
เนาะก็รังเบียร์มั่ง ก็รังกับคนมั่งออกไปพบคนบางทีมันมันคือว่ามันไม่ค่อยก็รังคนคนนั้นโยบเล็กแบ๊กก็ได้วะ อ่าปานนั้นเลยแหละ
สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วเนาะ
อ่า คือว่าร่างกายก็ก็รังอ่าบาดันบาดันเรานี่บาดันร่างกายมันก็ก็รังอยู่หน่อย
อ๋อ เออเออเออก็ธรรมดาเนาะธรรมดาเนาะเราก็ต้องช่วยต้องก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะเรื่องร่างกายก็ร่างนี้ไม่ได้เลยต้องดูแลอาหารเสริมกินให้มากนิดเนาะอย่ากินปลาเค็มแรง
ๆนั่นแหละนั่นแหละ <laughs>
<laughs> ตอนเดียวร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วนะครับอ่า
ช่วงนี้ต้องกิน เรียกไงว่า เฮ็ดอะไรวะ
เห็ดเม็ด
ฮ่าเฮ็ดเม็ด
อ่าเห็ดเม็ดของใคร
เออเฮ็ดเม็ดนี่ตะข้องตัวใหญ่กูจุบเออจัดเจ
โอ้ต้องจุ่มเลยด้วยจุ่มเลยด้วย
เออต้องจุ่มดิบดีกี่ซีปาดันไม่ไปอ่ะ
อีสอัลลอฮ์เอ้ย ถ้าปอดเร่งมันน้ำลายย้อยลงมาวัดทันทีเลยอ่าละเอ้ย
<laughs> อ่า
เอาโอเคเนาะ
เอาเอาเอา
ครับนะทั้งสามคำนะครับที่เราได้ ฝึกพูด นะครับนะคงจะได้กันบ้างเร็วนะครับนะก็จะมีตัวอย่าง เป็นเคสนะครับให้เราได้เรียนรู้ นะครับว่าในจังหวัดสตูลนั้นเขาแล่งภาษาถิ่นกันปันผือนะครับเราก็จะได้ฝึกเราก็จะได้พูดนะครับให้เหมือนกับคนสตูลนะครับนะก็เรียนรู้กันไปนะครับนะวันนี้ก็เลยอยากจะนะครับให้พวกเราผู้ที่ติดตามนะครับนะอยากจะเรียนรู้ภาษา ภาษาถิ่นสตูลนะครับนะให้ได้เกิดการเรียนรู้นั้นนะครับก็ยินดีนะครับก็อยากจะให้ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนี่ผมอยากให้ติดตามต่อไปกับ Story good good กับครูฮามาดนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเพื่ออะไรเพื่อจะได้มาพบกันนะครับนะได้มาพบกัน และก็ได้มาเรียนรู้พร้อมกันในคลิปต่อไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับนะคงจะให้ทุกคนมีความสุขนะครับคงจะจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ